จริงๆวันนี้อยากจะคุยเรื่องคนหนึ่งเลย
อืม
ที่ว่าตอนนี้ก็เป็นเจ้าแม่เขาบอกว่าจะจะตั้งตัวเป็นเจ้าแม่สายมูของประเทศเพื่อนบ้านเรา
อืม
บุนรานีกำลังดังนี่ว่าจะไปออกล็อกเก็ตซะ
อืม จะบอกบุคคลนี้ให้ฟังบุคคลนี้คือเหมือนกับ
อ่า
นางพญา
นางพญาเลยเหรอ
อ่าเขา
ใช้พี่จิวใช้คำว่านางพญาเลยเหรอ
ใช่ครับบุคคลนี้ที่เขากระซิบกระซาบเล่าให้ผมฟังกันนะ
อืม
บุคคลนี้เป็นบุคคลที่คล้ายๆเกี่ยวกับเรื่องคล้ายๆซูสีไทเฮาแกคงไปอ่านเรื่องซูสีไทเฮามาหรือเปล่าก็ไม่รู้
อ่าเลยอยากเลยอยาก
นะครับอยากเป็น
อยากเป็น
นะครับก็มีอำนาจนะครับสั่งผัวได้อ่ะอืม
ทุกก็ไม่ได้แปลกเลยใครๆก็สั่งผัวได้
ผู้นำอ่ะ สั่งผัวได้และกำจัดคนที่ นะ
อืม
คนที่ทำไม่ดีไม่ร้าย
แกอาจจะอยู่ในโลกแคบเกินไปไอ้สั่งผัวได้เนี่ยโอ้โหชาวโลกเขารู้กันหมดเลย
ก็ใครสั่งผัวได้คนนั้นก็คือนางพญานะก็อันนี้ก็คือเขาก็เชื่อว่า
อ่าฮะ อ๋อ โป้งเป็นนางพญานะน่ะ
เชื่อว่าบุคคลนี้เป็นเจ้าในเขมรมาบังเกิดนะครับ
อ๋อเป็นสมเด็จด้วยนะ
นะ โอ้ ใครก็ตั้งได้บ้านเราก็มีสมเด็จตั้งเยอะแยะ อืม
ไปไม่รอด
ต้องค่อยๆขึ้นเป็นเป็นเจ้าคุณก่อน
โอเค มันจะคุณกันโอ้โหในค่อยๆไปโอเค
พระพรหมก่อนแล้วคือถึงเป็นสมเด็จอ่าบ้านเราก็เยอะแยะแต่เขาเนี่ยก็คือเหมือนกับอ่าก็ที่รู้ๆเนาะ
ครับ
สมเด็จฮุนเซนเนี่ยได้มาจากลูกบุญธรรมนะครับ
ของสมเด็จนโรดม
นโรดมศรีหนุนะครับก็เป็น
ครับ
ลูกบุญธรรมพระมหากษัตริย์ของเขมร
อืม ครับ
นะเขมรกลอมอ่ะขแมกลอม
เขมรกลอม
นะครับก็ก็เลยกลายได้ยศ
ครับ อื
อวยยศอวยตำแหน่งตัวเองได้เป็นสมเด็จ
ม ได้ติดมา
อ่านะครับก็กลายเป็นสมเด็จจริงๆเขาชื่อฮุนแสน
คุณแซน
ชื่อเดิมเขาชื่อฮุนแสน
ครับ
หรือฮุนเสร็จฮุนเสร็จในภาษาภาษาเขมรเนาะ
อืม ครับ
สุดท้ายเขาเปลี่ยนหลายชื่อนะ
อืม
กลายเป็นฮุนแสน
อืม
ทุกวันนี้เราก็เรียกฮุนเซนฮุนแซนกันบ้างแล้วแต่ว่าใครจะเรียกไงแต่ว่าเมียเขาเนี่ยมีความตกทุกข์ได้ยากกันมาตั้งสมัยเด็กๆนะครับเขาเจอกันเขามากันตั้งแต่เด็กๆเนาะจนมาก่อตั้งก่อร่างสร้างตัวจากเมื่อก่อนอยู่เขมรแดงกลายไปอยู่เวียดนาม
ครับ อืม จากเป็นทหาร
อ่าแล้วจากเวียดนามนะครับก็มายึดเขมรแดงนะครับแล้วก็ตั้งตัวเองเป็นรัฐนะครับก็เป็นรัฐหนึ่ง
อืม อืม
เขาเป็นเขมรแดงมาก่อนจริงเหรอ
เขาเป็นเขมรแดงมาก่อนพอต่อมาเขมร
แล้วก็แปรพักกันออกไป
เขมรมันคือเขาบีบอะเพราะว่าเขาเป็นเป็นยศทหารนะครับเป็นมีความรู้นะคุณเซนนี่มีความรู้นะครับ
อ่า ครับ อ่าฮะ
ฉลาดมีความรู้นะครับเขาก็เลยให้ตั้งตัวเป็นผู้กองผู้อะไรต่างๆผู้นำทัพต่างๆในการกอบกู้เอกราชนู่นนี่นั่นในการที่จะยึดนู่นยึดนี่เก่งคุณเซนก็หนีไปอยู่กับเวียดนาม
อืม ครับ
เวียดนามเนี่ยเขาเป็น สังคมนิยมตอนนั้นที่ที่แพ้อเมริกา
อืม
นะครับเวียดนามเนี่ยคืออเมริกาหนีออกไปแล้วแพ้อเมริกาก็เป็นฮุนเซนก็ได้รับอิทธิพล
ครับผม ไปอยู่ด้วยกัน
ได้รับอิทธิพลจากเวียดนามหนุนให้มาล้างเขมรแดง
ยึด
นะครับเขมรแดงก็หายไป
อืม
ไม่ผมหมายถึงหมายถึงว่าตอนนี้เขาเป็นเขมรแดงเขาได้มีส่วนในการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์
นะครับล้างกัน มีส่วนการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์
อ่างั้นก็เขาเป็นใหญ่
นะครับ เขาเขาเห็นในการฆ่าทุกอย่างนะครับบางทีครอบครัวหนึ่งเนี่ยที่เขากระซิบเล่าให้ฟังนะว่าเป็นเป็นที่เรื่องเล่าแล้วเขาก็บอกว่าไอ้ที่ได้มรดกโลกล่าสุดเนี่ย
เออผมก็เลยพูดเรื่องนี้เรื่องตลกมาก
อ่าอ่า
เรื่องไอ้ที่คนเขาเฮกันว่าได้ยูเนสโกเนี่ย
อ่าฮะ
ไอ้พิพิธภัณฑ์ museum เกี่ยวกับล้างฆ่าเผ่าพันธุ์เขาเนี่ยได้ยูเนสโก
อ่า
ภาคภูมิใจมาก
โอ้โหแบบเป็นเฮมากแต่คุณรู้ไหมว่าตายเป็นล้าน
เป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจของเขา
เขาบอกว่า สองล้านกว่าคน
ครับ
ที่ตายและที่โดนสังหารอยู่ที่นั่นน่ะแล้วเขาเรียกว่าทุ่งสังหาร
เขาถึงใช้คำว่าฆ่าล้างเผ่าพันธุ์คือแม่ง
คนเฮกัน แล้วถ้าบ้านเราถ้าบ้านเรามีจะเฮไหมไม่มีเฮ
ศูนย์เผ่าศูนย์พันธุ์เลย เออ
เฮ้ย
หดหู
ผมว่าฝรั่งเขาคงหัวเราะเยาะที่หลัง
เขาหดห
เออู
เออ
มันเหมือนกับมีใครมั่งแบบโอ้โหสรรเสริญฮิตเลอร์ไม่มีเหมือนการค้าร่าง
เออ เหมือนเหมือนสรรเสริญความเลวความชั่ว
ความ
ความอำมหิต
นั่นน่ะ กลายเป็นว่าเขาโอ้โหแบบสรรเสริญความที่แบบโอ้ที่นี่แบบเป็น
มรดกโลก
ได้ยูเนสโกเป็นเป็นเป็นสิ่งที่แบบเชิดหน้าชูตาของเขมร
ของเขมรเลย
แต่นั่นน่ะก็ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์พวกเดียวกัน
คือการ
มนุษย์คนเดียวกันในเขตรู้ด้วยกัน
เออ ครับ อืม
แล้วก็ต้องสังหารคืออะไรในนาเนี่ยถ้าเขาเห็นว่าทำงานไม่ได้เขายิงทิ้งหรือเขาแทงทิ้งมันมีต้นไม้ต้นหนึ่งเขาเอาแขวนกันเลย
เขาเอาทิ้งเลย ครับ
เอาเอานุดนุดแขวนกันเลยแขวนคือใช้งานไม่ได้แขวนแขวนแขวนทิ้งเปลืองข้าวเปลืองน้ำเปลืองทุกอย่างแขวนเสร็จโยนลงหลุมโยนลงหลุมโยนลงหลุม
อืม เอานี่ไงครับนี่คือความภาคภูมิใจ
นี่
ของ
ใครเขาภูมิใจมั่งเหมือนฮิตเลอร์มีใครภูมิใจมั่ง
ก็เขาภูมิใจ
แค่เครื่องหมายเชื้อพระวงศ์ของอังกฤษมีแค่แค่ไอ้ตราอันนี้อันเดียวแบบผมไม่อยากพูดมีตราโอ้โหโดนโจมตีทั่วโลกเลยจนต้องออกมาขอโทษ
อืม อืม
ตรานี้เป็นตราที่กดขี่ข่มเหงหรือหรือเป็นตราที่สะเทือนใจชาวโลกมาก
อืม
แต่ว่าเขมรเขาภูมิใจกันโอ้ยอยู่เยอะ
มัน
เฉลิมฉลองกัน
เออ
ข้างใน
ผมว่ามันเป็นความเคยชินของเขาเนอะ
มันเป็นอ่ามันเป็นความเคยชิน
มันความเคยชินของ
เขาไม่เคยมี
มันจะใช้คำว่าสันดานก็ไม่ได้มันเป็น
วัฒน
เขา
คือ
ความเคยชินเนี่ย
อยากเขาอยากได้มรดกโลกจนจนลืม
คือ ลืมลืม
เออ
คือมันเป็นไปไม่ได้หรอกที่มันลืมอ่ะ
คือเขาภูมิใจเดี๋ยวก่อน
มันภูมิใจในสิ่งที่
เขมรเขาไม่ค่อยมีอะไรที่จะเอามา present
อื
นะครับทุกอย่างก็เคลมหมด
ม ก็เคมเราอยู่แล้วเนี่ยทุกวันนี้ก็เคม
นะครับเช่น เสื้อผ้าอาภรณ์ชาดงโชดาอะไรของเราเนี่ยที่เอา
อืม
ที่รัชกาลที่สี่เอาไปที่เมืองเขาเพื่อที่อะไรณองค์เองเนี่ยเนี่ยเมื่อก่อนอยู่ในรัตนโกสินทร์อยู่ในรั้วในวังนะ
ครับ
สอนอย่างดีแล้วเอาไปไปไปที่นู่นนโรดมเนี่ย
ครับ
ก็เอายังขนาดยันนโรดมเนี่ยยังเอาไปฝรั่งเศสเลย
อืม
สิบเก้าปีถึงได้กลับมา ก็แล้วนรดมก็เป็นเชื้อสายแตงในแตงหวาน
อืมครับ
ก็เราก็ต้องบอกว่าเนี่ยคือความเชิดชูของเขาอะโอ้โหดีใจนะมีมิวเซียมนะครับละทุ่งสังหารฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ได้ยูเนสโกภูมิใจตรงไหน มันเป็นมันเหมือนสุสานน่ะแล้วก็ภูมิใจในสุสานน่ะ มันไม่ใช่สุสานจิ๋นซีฮ่องเต้นะ
เออ
แต่นี่คือ
ใช่ สุสานการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์มนุษย์สองล้านกว่าคน
กะโหลกแต่กะโหลกมีรูบ้างไม่รูเขาอาจจะภูมิใจในสิ่งที่ต่างชาติให้ความ
เออ เออ
ให้ให้ให้ความเห็น
รู้จักรู้จักรู้จัก
ได้ให้ความสนใจ
เออให้ความสนใจใช่อ่ะ
กับสถานที่แบบนี้
ครับ
นะแต่ว่าลืมนึกไปว่ามันเป็นการทรมาน
อืม
วิญญาณของบรรพชนที่เนี่ยที่ตายไป
ไม่ผม ผมมองว่าฝรั่งเขาแกล้งดีกว่า ก็อยากได้นะก็เลยให้
คือ ไม่ไม่ได้แกล้งเขายื่นครับ ทางเขมรเนี่ยยื่นขอไม่รู้ว่าอะไรปราสาทอะไรต่างๆปราสาทนครวัดเขาก็ยื่น
อ่าอ่าอ่าครับ ยื่นหมด
ยื่นทุกอย่างที่แบบ ได้ไหมเข้าเกณฑ์ไหมทุกอย่างไหมเขายื่นหมดพอยื่นหมดได้เหมือนเหมือนเหมือนอยุธยาบ้านเราเนี่ยแหละ ซากปรักหักพังแทบจะไม่เหลือแล้วยังเป็นสถานที่ได้รับรางวัลเลย
อืม
ว่ายูเนสโกก็เลยว่าเป็นสถานที่
มรดกโลก
มรดกโลก
ครับ
เหมือนบ้านเราเลยแต่ของเขาคือคือความภูมิใจแต่ว่าข้างในมีกะโหลกเพียบมีรูปคนแต่ที่
อืม
เสียไปตั้งเยอะแยะในการ
ครับใช่
ทรมานในการที่แบบตายโดยที่ไม่มีเหตุผลสงสัยตาย
อืม
สงสัยไม่ต้องพูด
คิดคิดต่างตาย
ประหารเลย
ไม่พี่เอก
คือเขาสงสัยเมื่อไหร่ตายหมด
กฎของเขาอะที่มันจะมีประมาณข้อหลังๆอะที่บอกว่าห้ามร้องห้ามโอดโอยถ้าโอดโอยจะโดนช็อตห้านาทีอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อ
คือกฎ
คือกฎระเบียบมัน
กฎเหล่านี้คือต้องบอกก่อนว่ามันเป็น ลัทธิของเขา
ครับ
ที่ทำให้เขาให้ประชาชนเขากดอยู่ใน
ให้กลัวเขาเขาได้ปกครองได้
ให้กลัวทั้งหมดเลย คนไหนมีปืนคนไหนมีอาวุธคนนั้นย่อมเหนือทุกคน
อืม
ก็เหมือนโจรน่ะ
อืมอืมครับ
<laughs> ยอมทุกอย่าง
ฟังดูก็เข้าใจง่ายๆแหละ
อ่าน่ายอมทุกอย่างนะ
กลับมาที่บุรานีต่อ
บุญลานีโอ้โหไปไกลเลยบุญลานี
ไปไกลเจบุญของกูนี่ไปไหนก็ไม่รู้เลย
เจ๊บุญเนี่ย เอาเอาสรุปเลยนะเจ๊บุญเนี่ยก็คือแกจะเป็นคนที่
เจบุรานี
นึกว่าตัวเองเป็นนางพญาเป็นผู้รู้เป็นผู้วิเศษเหนือจิตวิญญาณของคนเขมรนะครับ
คือพยายามจะสร้างตัวเองให้เป็นอย่างนั้น
ผัวไปแล้วนะครับผู้นำของเขาเป็นแล้ว
ครับ
เมียต้องตามนางพญาต้องตามมี
อืมมันต้องมี
มีฮ่องเต้แล้วต้องมี
คู่กันมันต้องอ่ามันต้องเสมอกัน
มี จักรพรรดินี
อืม
คิดดูนะไปดูรูปเก่าๆได้เลยนะครับกษัตริย์สีหนุเขมรเนี่ยยังยกมือไหว้ฮุนเซนเลย
อืม
ยกมือไหว้ เมืองไทยมีแบบนี้ไหมไม่มีคุณไปดูได้เลยมีภาพเต็มไปหมดเลย
อืม
ที่ยกมือไหว้ฮะผมเห็นแล้วตกใจก็คือกษัตริย์ของเขาอ่อนแอ
อืมครับ
นะครับ ก็เป็นการคลุมอำนาจด้วยตระกูลนี้ตระกูลเดียว
อืม
นะครับตระกูลนี้ก็คือตระกูลหุ่น
คุณเพราะฉะนั้นบุราณีซึ่งเป็นภรรยาก็เลยอยากจะถีบตัวเองขึ้นมาเพื่อให้ให้คนในประเทศในในเขมรเนี่ยให้คนเขมรเนี่ยนับถือ
เขาก็ นับถือเพราะว่าผัวเป็นผู้นำแล้วเมียต้องเป็นอะไรอ่ะ
ครับ อ่า
เมียมีลูกตั้งสี่ห้าคนเป็นอะไรอ่ะก็ต้องเป็นรองผู้นำจริงๆนะเหนือก็ผู้
เหมือนมีกษัตริย์และเป็นราชินีว่างั้นอ่า
อ่านั่นนะก็คือเขาเลยแหละ
ครับ
แล้วก็อยากจะให้จิตวิญญาณของคนนับถือเขานะครับว่าเป็นคู่ทุกข์ร่วมยากมาด้วยกันเขาก็เลยตั้งตัวเขาอะเหนือธรรมชาติเหนือมนุษย์ผู้วิเศษ
อืม อืม
คนทั่วไปเวลาเห็นแกก็จะต้องกลัวแก
ครับ
แล้ววิธีพิธีกรรมทุกอย่างในเขมร เขาจะต้องเป็นคนทำ
เป็นเจ้า
ในนครวัดฟ้าผ่า
ฟ้าผ่านี่
เขาเล่ากันว่ากระซิบกันว่าไปออกคนแรกเลย
เอาวิ่งคนแรกเลย
แล้วทำไมไม่มีข่าวกับลูกสาวเขาคุมสื่ออยู่ที่นั่นใครในนั้นน่ะใครเอาสื่อออกไปนะโดนถึงบ้านเลยเขารู้หมดเนี่ยเขาคุมทุกอย่าง
คุมข่าวทั้งหมดเออ อืม
รู้ว่าไอ้คนนี้เอาสื่อออกโดน
เท่ากับเขาคุมสื่อทั้งประเทศลูกสาว
ไปถึงบ้านเลยเขา นั่นแหละ
อ๋อเท่ากับว่าวันนั้นเนี่ยอาจจะเป็นเจ้าพิธีด้วย
เป็นเจ้าพิธีด้วยกระซิบมาว่าเป็นเจ้าพิธีด้วยอยู่ในเหตุการณ์ด้วยแล้วก็มีพราหมณ์ของเขาเขาเรียกว่าพราหมณ์มั้งนั่นแหละหมอผีเนี่ยก็ทำพิธีนู่นนี่นั่นนะเปี้ยงเดียวปุ๊บหนีก่อนเลยคนแรกเขาก็กันแล้วที่เหลือก็นั่นแหละก็เราก็บอกว่าได้ข่าวว่า
กระจาย
เสียชีวิตเยอะกว่านี้
อ่า
อ่าไม่ใช่เท่านั้นแต่ก็ปิดข่าว
ครับแล้วแล้วล่าสุดนี่ที่พี่จิวส่งมานี่ไปทำที่อีกปราสาทหนึ่งนี่
ปิดข่าว อ่าก็ไปทำอีกปราสาทหนึ่งนะครับน่าจะปราสาทไปแล้วมั้ง ไปทำอีกปราสาทหนึ่งนะครับ
<laughs> อ๋อไปหลายปราสาทเลยปราสาทนะ
เขาเขาเชื่อของเขา
อ่า
นะครับว่าเขาเป็นผู้นำจิตวิญญาณเป็นผู้วิเศษนะครับผมบอกตรงว่าที่บั้นปลายเขามองถึงอนาคตเขาว่าผัวเขาเป็นผู้นำ
ครับ
เมียเขาก็จะเป็นผู้นำเหมือนกันแล้วก็จะทำรูปหุ่นเอาไว้
โอ้ผมมองไกลถึงว่าจะทำแบบ
อ๋อ หุ่นเลย
อะไรอนุสาวรีย์
เหมือนครอบครัวคิมเลย
โอ้โห
ครอบครัวคิมเลยนะครับเขาจะทำอนุสาวรีย์เขาเป็น
ให้คนเขมรกราบไหว้เลย่
อาเป็นผู้นำเป็นเป็นผู้ก่อตั้งเขมร
เขามองถึงอย่างนี้เลยครับ
รวบรวมเขมรได้คือเขา
อื
แล้วต่อมาก็จะเป็นเมียเขาเป็นผู้นำคู่กันนั่นแหละเขาก็จะเป็นอนุสาวรีย์ที่ทำให้คนระลึกนึกถึงเป็นผู้ใครวิจารณ์ไม่ได้ใครพูดเรื่องไม่ดีไม่ได้แม่งถึงบ้านเลยเพราะอะไรเพราะสื่อโซเชียลทุกวันนี้
ม อืม ครับ
เขาสื่อถึงเลยนะว่าที่ไหนพี่ลงพิมพ์
เพราะเขาคุมอ่ะ
พี่ลงไปที่เขมรนี่แล้วพี่ก็พิมพ์ดิอืมปราสาท
ผมต้องลองด้วยใช่ไหม
ก็ใช่พี่งั้นเลยใครก็ใครก็ได้เนี่ยไปดิไปที่พนมเปญเลยขีดว่าปราสาทเขาพระวิหารคือของคนไทย
นะมาถึงมาถึงมาถึงข้างหลังเลย
อ้าวมาไปถึงโรงแรมเลย
โอ้ ม
เขามันล็อกไว้เลยนะครับ เอ ไอ มันล็อกเลยก็แบบนี้แบบนี้แบบนี้เขาล็อกไว้เลยเป็นภาษาอังกฤษภาษาไทยภาษาอะไรคือทุกเทคโนโลยีสมัยนี้มันอ่านหมดเลย
อ่ามันเป็นกันได้
แล้วเขายึดแหละคราวนี้ไม่ต้องออก
ครับ
อืมอาจจะ
สบายเลย
อาจจะแบบอยู่ดีๆก็บินได้
อ่า
<laughs> บินเขาบินกันมาเยอะแล้ว
อ๋อ
ที่ผมรู้อ่ะ
มีคนบินเยอะ
เพราะผมอยู่ที่นู่นผมไปที่นู่นบ่อยใช่ไหมเขาบินกันเยอะบินบินกันง่ายๆ
มนุษย์บิน อืม
บินกันแบบทุกเดือนทุกเดือนได้ยินทุกเดือน
แต่ แต่ลงไม่ค่อยดี
ลงอะไม่ดีอยู่แล้วทุกเดือนผมได้ยินทุกเดือน
อื
นะครับก็บินกันเขาก็กำจัดกันไป
ม หลุมมันก็คือบ้านป่าเมืองเถื่อนเอาจริงๆแต่ว่าเขาเหมือนกับผมว่าผมว่าประชาชนเขาเหมือนอยู่อย่างมีความเคยชินอ่ะมันเป็นความเคยชินแล้วก็อ่ะกูไม่ออกความเห็นอะไรดีกว่า
ก็ไม่รู้นะครับ อ่า ก็เหมือนบ้านเราอ่ะช่อราชบังหลวง
อืม ครับถึงแม้ว่าพี่จิวบอกว่ามันอาจจะไม่มีคนที่มันมีความรู้โดนฆ่าทิ้งไปหมดผมว่ามันต้องมีแหละไอ้คนมีความรู้แต่ว่าผมว่ามันก็ไม่กล้าที่จะมา
นะครับ อ่า อ่ะก็เหมือนบ้านเรา
ส่วนน้อย
บ้านเราอ่ะช่อราชบางช่อราชบังหลวงคอร์รัปชัน
ครับ อืม
คอร์รัปชันเป็นเรื่องปกติไหมเป็นเรื่องปกติ
โอ้มันตั้งแต่สมัยอยุธยาของปกติเลยเขาถ่ายทอดมา
บ้านเราเอาถามว่า ถามว่าทุกคนรู้ไหมบ้านเราคอร์รัปชันเยอะมันไปถึงไปถึง
ก็เขาก็บอกแล้วพี่จิวช่อลาดแล้วก็บังหลวง
เออแล้วเป็นไงอ่ะ
อืม
ทุนนี้ถึงไปถึงพระเลยเห็นไหม
ใช่
อ่ะเดี๋ยวเรามาคุยเรื่องพระต่อเอาคุยเรื่องนี้ก่อน
ครับ จะเอาองค์
<laughs> เดี๋ยวนี่ใครติดตามด้วยนะอย่าลืมติดตามแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วย
ใช่อันนี้รู้จริงใช่ไหม รู้จริง
เรื่องเรื่องผู้ชนะสิบทิศใช่ไหม
ไป เวลาเขาเชิญตัวไปอ่ะไปด้วยกันนะ
อ๋อ
เวลาเขาเชิญตัวไปสอบสวนเนี่ยเราจะไปด้วยกัน
ผมไม่เกี่ยว ผมถามอย่างเดียวผมไม่รู้เรื่องอะไรเลย
เดี๋ยวไปเรื่องพระเอาเรื่องนี้ก่อน
อ๋อ ครับ
อ่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญก็คืออ่าบุญลานีเนี่ยแหละก็คือ
ได้ข่าวว่าเขาป่วยไหมเหรอ
อ่าก็ผู้นำเขาป่วยนะครับเขาป่วยเขาป่วยโดยที่วงในที่เขากระซิบกันว่าน่าจะอีกไม่นาน อ่าก็ตอนนี้ก็เจ็ดสิบกว่าแล้ว
อืม ครับ
นะครับก็ยังเดินไม่ค่อยไหวดูเอาจาก
อืม
ดูจากคลิปดูจากอะไรต่างๆดูจากข่าวต่างๆเนี่ย เดินเดินไม่ค่อยไหว
ครับ
นะครับอาจจะเป็นอะไรบางอย่างนะครับก็มีการถ่ายถ่ายโอนให้กับลูกชายนะครับลูกชายก็ด้วยภาวะเศรษฐกิจโลกไม่ดีขึ้นอะไรเลยก็ทำให้ความน่าเชื่อถือของลูกเขาน้อยลง
อืมครั้นี้ลูกลูกชายที่เป็นนายกนี่บอกว่าไม่เป็นลูกของเอ่อบุราณีแต่ว่าไม่ใช่ลูกของท่านสมเด็จ
นะครับ จริงๆเนี่ยเราไม่รู้หรอกเพราะว่า ตามที่เขาเล่าตามที่ผู้นำเขาก็เล่ามาเป็นฉากฉากๆเนาะให้ดูเนี่ยประวัติประดุดประวัติเนี่ยว่าเป็นลูกนะตอนสมัยตอนอยู่เขมรแดงหนีไปแล้วไปคลอดอันนี้เราไม่รู้นะครับแต่ว่าก็ถือว่าเขา
อืม ดูดีดูดี ครับ
ได้ขึ้นมาเป็นแล้วก็คือลูกเนี่ยคือตระกูลนั่นแหละคือของเขานั่นแหละ
อืม ครับ
ก็ถือว่าเป็นนางพญาคนหนึ่งเดี๋ยวเราไปหาไปว่าไปไปว่าแม่เขาเยอะแต่
อืม อืม
บุราณีเนี่ยเขาถือตัวว่าเขาเหนือมนุษย์เป็นผู้นำจิตวิญญาณ
คือสร้างตัวจะเป็นผู้นำด้านจิตวิญญาณ
ใช
ขอ่งเขมร
นะครับ แล้วเขาก็มองถึงการไกลว่าเขาจะสร้างอนุสาวรีย์
เคียงคู่กัน
นะครับ คู่กัน
ให้เป็นสง่าราศี
นะครับเพื่อเป็นอนุสรณ์ว่าเป็นผู้กอบกู้เขมร นะให้เป็นปึกแผ่นให้เป็นนู่นนี่นั่นแล้วก็สืบทอดต่อต่อต่อกันมา
ครับ
แต่เขายังไงเขาก็ไม่เหมือนอ่าไม่เหมือนตระกูลคิมเพราะเขายังทำไม่เบ็ดเสร็จ
อืม ครับ
เพราะอะไรรู้ไหมหนึ่งเขาบอกว่าในย่านเนี้ยในย่าน เอเชียใต้ทั้งหมดเนี่ย
ครับ
จะมีพม่ามีไทยมีเขมรมีลาวมีเวียดนามเขาประกาศตัวเลยเขาไม่เอาอเมริกา
อื
เขาประกาศตัวไม่เอาอเมริกาแล้วคอยดูไอ้ภาษี
ม จะมาหาก่อน
จะมาหาเขาก่อนเชื่อไหมว่ามันจะกระทบยังไงกับเขาบางคนก็งงจะกระทบยังไง
ครับ
ทั้งหมดในเขมรเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จีนเข้ามาทำโรงงานในเขมรทั้งนั้นเลยโดยการ
อืม
โดยการเอามาสวมและเป็นของคัมพูเดียแล้วส่งไปขายประเทศอเมริกา
อืม
ขายไปทั่วโลก
ครับ
อเมริกาไม่ได้โง่นะ
อืม
อเมริกาบอกเลยว่าของเหล่านี้เป็นของสวมตอนนี้ต้องยอมอะไรก็ยอมจีนเพราะจีนเนี่ยก็ต้องช่วยเขมรหลับตาข้างหนึ่ง
ใช่ครับ อืม ครับ อืม
นะเพราะเขาจะต้องทำท่าเรือทีท่าเรือเลียมไอ้ท่าเรือเลียมเนี่ยเพราะว่ามันทำไมถึงต้องจุดจุดยุทธศาสตร์ท่าเรือเลียมเพราะว่าอเมริกามีท่าเรือสัตหีบของเราอยู่แล้วอู่ตะเภาอยู่แล้วเขาก็ต้องใกล้ๆกันเขาจะคุมเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทั้งหมด
ค้าขายกันนี่อืม เขาก็ต้องมากักไว้กักไว้ไอ้การ อืม
นะครับเขาก็เลยต้องยอมโดยที่เขาก็อยากเข้ากับเรา
ครับ
เราก็หลับตาข้างเหมือนกันเหยียบเรือสองแคมเหมือนกันเขมรก็เหยียบเรือสองแคมเหมือนกันเพื่อให้ค้าขายได้
อืมอืม ครับ อืม
ตอนนั้นอืม
ครับอืม
แต่ผมว่าดูโดยรวมแล้วเขมรนะเขาอยากจะรบกับเราหรือ เห็นยั่วยุจังเลย
เอ่อ เขมรอยากลบเราแต่จริงๆเขมรลบเราเมื่อไหร่ปุ๊บเขาแจ้งศาลโลกได้ให้เอาเรื่องประเด็นที่ทะเลาะกันเนี่ยขึ้นศาลโลกแต่เราไม่อยากแล้วแล้วไง
อืม
อ่าเรื่องพวกนี้ที่เราเราไปตกลงอะไรตรงต่างๆไปแล้วคือจริงๆแล้วนะเราทำสนธิสัญญากับฝรั่งเศส
ครับ
ไม่ได้ทำสนธิสัญญากับเขมรเพราะเขมรยังไม่เปิดเลยเขมรยังไม่มีตัวตนอะไรเลย
กับเขมรอ่ะ
คือตอนนี้เหมือนเขายั่วยุ
ยั่วยุ
เพื่อให้เราตอบโต้
จริงๆอ่ะคนที่มีผลประโยชน์อยู่ในเขมรนั่นแหละที่มีผลประโยชน์
มันก็เลยทำให้เกิดเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมา
กระทบกระเทือน เป็นเรื่องเป็นราวนะ
แล้วพี่โยคิดว่าใครเนี่ยจะกำลาบเขมรได้
เอาเอาง่ายๆนะที่ผมดูว่าที่พลตรีนัทในอนาคต
เอ้าแล้วท่าน
ทัพกุ้งเหรอ
ท่านกุ้งอ่ะ
ทัพกุ้งท่านเก่งนะ
อ่า
แต่อีกสองเดือนนะครับท่านต้องปลดเกษียณแล้ว
อ่าอ่า
หมดวาระแล้ว
ใช่ท่านหมดวาระครับ
หมดวาระแล้วเดือนกว่าๆนี้ก็ส่วนใหญ่นายพลก็จะไม่ค่อยทำอะไรแล้วห้ามนู่นนี่นั่นต้องส่งต่อพลตรีนัทนะแม่ทัพนัทนี่สำคัญที่สุดกล้าได้กล้าเสียกล้าลุยไม่ยอมเขาเคยลงสนามเคยตอนปีห้าห้าสี่
ห้าสี่
ลุยกับเขมรยืนหน้ากันเลยปะฉะกันมาแล้วก็ไม่ไม่กลัวแล้ว
ปะชาดะกันมาแล้ว อืม
แต่ แม่ทัพกุ้งเขาก็ยังคือคือไม่อยากจะให้มีปัญหาเกิดขึ้นเพราะอะไรคืออย่างนี้จะเล่าให้ฟัง เขาจะไม่เปลี่ยนม้ากลางศึกถ้ามีศึกแล้วเนี่ยอีกสองเดือนปลดแล้วเนี่ย
อืม อ่า
จะมีม้ากลางศึกจะเปลี่ยนแม่ทัพไม่ได้จะต้องเป็นแม่ทัพเดิมซึ่งก็จะรู้นู่นรู้การสั่งการคนที่จะคุมกำลังลูกน้องลูกน้องก็ยังคุมอยู่แต่ถ้าเปลี่ยนก็คือเปลี่ยนแม่ทัพเมื่อไหร่ผมว่านั่นแหละเป็น
สองเดือน มันกว่า
มันกว่านี้ครับคนไทยจะได้ไม่ต้องคาใจ
เออ
แม่ทัพนัดนี่ลุยทุกอย่างคือมึงทำกูก็ทำ
ตาต่อตาฟันต่อฟันเลย
ผมว่ารั้วรั้วชายแดนเราจะเกิดได้ก็
ยุคแม่ทัพนัดเนี่ยนะ
แม่ทัพนัด
แล้ว
อืม
รั้วชายแดนเกิดได้
ลองวิเคราะห์เรื่องระเบิดหน่อยเรื่องระเบิดเก่าระเบิดใหม่
ระเบิดก็เขาบอกแล้วว่าระเบิดที่เป็นพลาสติกนะครับมัน
อ่ะ
เป็นระเบิดใหม่
ครับ
นะครับวัฒนานาน่วมนะครับก็บอกเลยนะว่าเป็นระเบิดใหม่ชนิดแสวงเครื่องของทางรัสเซีย
อืม
นะครับซึ่งตรงนั้นเน่ยเป็นของที่บอกว่าอ้างว่าเป็นวางไว้นานแล้วจริงๆไม่
ของเก่า
เพิ่งมาวางเพื่อยั่วยุ
เพื่อจะสร้างให้ให้เกิด
อืม ใช่เพื่อยั่วยุให้เราแบบโมโหเราก่อสงครามเราทำได้
ยั่วยุให้เกิด เหมือนมวยอ่ะเหมือนมวยอ่ะอืม
เหมือนมวย อ่าแต่เดี๋ยวดูพ่อแม่ทัพนะคอยดูว่าเขาเขาไม่ได้ทำแบบให้เกิดสงครามหรอก
อืม
เขาทำแบบกึ่งกองโจรอ่ะเดี๋ยวมาดูกัน
มีหลายวิธี
อ่า
ผมถามลึกๆหน่อยจริงๆแล้วมันเกี่ยวกับฝรั่งเศสไหม
ฝรั่งเศสเต็มๆนะครับฝรั่งเศสนี่คือ
เนาะ หนุน
ตัวการเลย ฝรั่งเศสนี่ตัวการตั้งแต่ต้นจนทำไมผลประโยชน์อยู่กับเขานะครับ
ผมว่าถ้าถ้าไม่หนุนก็คงไม่กล้านะ
อ้าวแล้ว
ไม่น่าจะกล้านะ
จริงๆเราควรจะคุยกับฝรั่งเศสเพราะเราทำสนธิสัญญากับฝรั่งเศสไม่ไม่ได้ทำสนธิสัญญากับคแมรฝรั่งเศสเอาตรงนี้ครึ่งนี้ตรงนี้เมื่อก่อนในสนธิสัญญาทั้งสองฝั่งโขงเป็นของไทย
อะไรทุกอย่างมันต้อง อืม
แค่นี้
ก็ฝรั่งเศสเขาทำตัวกลางๆไงไม่ยุ่งไงทำเหมือนไม่ยุ่งไงไอ้ตัวนี้ยั่วยุอยู่นะยุ่งอยู่นั่นนะก็เลยต้องมายุ่งกับตัวนี้
ไม่ยุ ก็ ฝรั่งเศส ฝรั่งเศสต้องเข้ามาเคลียร์ต้องแต่เขาไม่เคลียร์นะเขาลอยตัวแค่แค่เขา
เขาไม่เคลียร์ไม่รู้จะเข้ามาเคลียร์ไหมเออเขาจะเอาตัวมาไอ้นี่ทำไม
แค่เขาก็จะตายอยู่แล้วนะครับไปนาโต้อยู่นั่นน่ะนะรัสเซียกับยูเครนอยู่แล้ว
เอาเรื่องใหญ่ดีกว่าเรื่องใหญ่เอาเรื่องใหญ่ก็บอก
อันอันนี้คือมันคาราคาซังเอาไว้อย่างนั้นแหละเพราะผลประโยชน์เขาก็มี
อ่า
อะไรเราพูดไม่ได้ว่าผลประโยชน์อะไรเยอะแยะในในเขมรบ้าง
ครับ อืม
นะครับ
ก็ตามนี้
หลักเขตต่างๆเนี่ยเขียนภาษาฝรั่งเศสนะ
อ่าฮะ
แล้วก็ภาษาอังกฤษนี่ไทยแลนด์อันนู้นฝรั่งเศสเป็นเขียนภาษาฝรั่งเศสอ่านไม่ออกหรอกแต่ว่าเป็นภาษาฝรั่งเศส
อังกฤษ อ๋อ
ว่าเนี่ยเขตนี้เขตนี้
อีหลักเขตที่มีปัญหากันอยู่เนี่ยนะที่ว่าว่า
แล้วมันก็ แล้วหาก็ไม่เจอมันขุดทิ้งกันหมดเลยไอ้พวกคแมรนี่ขุดทิ้งกันหมดเลยเราถึงแบบไปเดินไปเดินและไอ้ที่ระเบิดเนี่ยอยู่ในเขตแดนเขตแดนไทยนะเขตแดนเราจะจะไปบอกว่าเป็นเขตปลอดปลอดทหารไม่จริงมันอยู่ในเขตบ้านเราทั้งนั้นแต่เราการเมืองแหละเพราะว่าพุ่งตรงว่าผมเชื่อว่าผมเชื่อว่านะ
ดินแดนกันอยู่เนี่ย
บ้านเรามีผลประโยชน์ในนั้นเยอะในประเทศเขาเยอะจน ตั้งแต่ยาตั้งหัวจดเท้า
อืมเอา
แชมพูยันนั่นแหละรองเท้าอ่ะอยู่ในนั้นหมด
เออ
อืมเพราะเพราะโรงงานเขาไม่มีก็ต้องพึ่งเรา
นั่นแหละเนาะ ครับ
อ่าแต่ตอนนี้เขาไม่ไม่ไม่พึ่งเราแล้วเขาพึ่งจีนเขาจึงกล้าให้ปิดชายแดนนี่ไงแต่ลืมนึกไปว่า
อืม
เราเอาจริงแม่ทัพกุ้งเอาจริงปิดแม่งหมดเลย
อืม ก็ปิดจริงๆ ยังนึกว่าเฮ้ยมึงไม่กล้า
จริงๆพี่รู้ไหมว่าถ้าบ่อนคาสิโนทั้งหมดเนี่ย
ประมาณนี้เหรอ
นะชายแดนปอยเป็ดทั้งหมดเนี่ยปิด ปิดนะเปิดไม่ได้แล้วเนี่ยแล้วคนมันก็เริ่มกระจัดกระจายกลับไปไอ้ไอ้ไอ้คนจ่ายไพ่จ่ายอะไรในบ่อนเริ่มลืมไปแล้วลืมการจ่ายไพ่ลืมอะไรไปแล้วต้องมาฝึกใหม่เนี่ยมันต้องใช้เวลานะพี่ไอ้คนจ่ายเนี่ยจ่ายไพ่จ่ายอะไรในในบ่อนในคาสิโนน่ะ
อ่า แล้วสิ่งพวกนั้นมันเป็นมันเป็นรายได้
เป็นรายได้หลักเลย
ใหญ่รายได้หลักของเขาด้วย
รายได้หลักและภาษีด้วยเลยนะแล้วก็ยุบปิดไปเนี่ยพี่ว่า คุ้มไหมไม่คุ้มแต่คนจีนมันย้ายเมืองแล้วไปอยู่ช่องจอม
อื
หนองหนองตะกูไงฮะ
ม ครับ
ทำทุกอย่างเป็นเมืองใหม่ตรงนั้นเลย
ไปสร้างเมืองใหม่แล้วเอาตัวรอดก่อน
อ่าแล้วถ้าเราเปิดช่องจอมเมื่อไหร่ตรงสุรินทร์เนี่ย เปิดตรงช่องจอมเมื่อไหร่ปุ๊บตรงนั้นก็เป็นอาณาจักรใหม่ เพราะจีนมันคุมไปแล้วอ่ะ
อืม อีตรงนี้จะกลายเป็นล้างไป
และ ฮุนเซนก็เอาใจจีนอยู่แล้วตอนนี้อะไรให้หมดอะไรให้หมด อ่าก็ตรงนั้นก็ไปช่องอยู่ตรงเราอ่ะ
แต่แต่ดูดูเท่าที่ดูดูก็เริ่มจะเดือดร้อนนะไอ้ที่ปิดชายแดนเนี่ย
เขาก็เดือดร้อนแล้วเขาเดือดร้อนแล้วเพราะว่าเพราะว่าไม่ไม่มีที่เปิดแล้ว
เขาเดือดร้อนนะ
คอลเซ็นเตอร์ก็จะไปคิดจะไปเปิดตรงนั้น
ใช่
แล้วเขาไม่ได้พึ่งสัญญาณโทรศัพท์จากเราแล้วนะ
อื
เขาจะยิงตรงจากดาวเทียมแล้ว
ม ดาวเทียมเลยไง
อ่าแล้วก็โทรมาตามนั้นเลยนะครับเป็น call center กลุ่มใหม่ทุกอย่างใหม่ตรงเป็นเมืองใหม่ตรงนั้น
พี่น้อง call center ของเราจะกลับมาอีก
อ่าแต่ปอยเป็ดก็จะ ต่อไปก็จะล้างทุกวันนี้ก็ล้างแล้วเริ่มล้างแล้วเดือนกันเริ่มล้างแล้วแล้วก็จะการที่จะเอา
ใช่ใช่มัน
พนักงานต่างๆที่เคยทำงานในบ่อนกลับคืนมามันมันไปทำงานอย่างอื่นแล้วไปขายก๋วยเตี๋ยวขายนู่นขายนี่ทำไร่ทำนาทำธุรกิจมันมันต้องมาฟูมฟักสอนใหม่อีกมันก็จะ
มันก็ต้องหากินกันเออ แล้วเมื่อไหร่จะเข้าที่
มันจะเข้าที่ก็นั่นนะผมก็บอกว่าฮุนเซนคิดผิดนะครับเพราะเป็นรายได้หลักจริงๆอ่าไม่ก็ถือว่าเป็น
อืม อาจจะมองว่าเราไม่กล้าก็ได้
สนิทกันครอบครัวสนิทกัน
แต่ท่านแม่ทัพนี่กล้าซะแล้ว
อ่าก็กล้าไง
ผิดแผน
ผิดแผนเดี๋ยวต้องต้องเจอแม่ทัพนัดอ่าผมบอกเลยแม่ทัพนัดนี่ไม่ไม่ธรรมดา
อื
นะครับ
มโอเคคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กัน
อ่า อ่าแล้วเดี๋ยว
เดี๋ยว
เราคราวหน้าเราจะมาคุยกันเรื่องพระพระ
อืมพระ
ผู้ชนะสิบ
อืม
พระ
เอ็ดทิศ
ผู้ชนะสิบทิศ
สิบเอ็ดทิศนะคือ
มาคุยเรื่องพระเอก
สิบเอ็ดแล้วเหรอ เรายังมีอีกหลายเรื่อง เดี๋ยววันนี้ต้องขอบคุณสถานที่ก่อน
เออ อ่านะครับขอบคุณสถานที่นะครับ
นะครับ เอ่อพระนครคาซ่า
อ่านะครับ
นะครับ ร้านกาแฟเอื้อเฟื้อสถานที่นี่สนับสนุนเราก็คือลองบวย
เอื้อเฟื้อนะสถานที่ อ่า
บวยใหม่นี่บวยใหม่ที่พระนครคาซ่าเขาทำขึ้นเจ๊เขาทำขึ้นมาไป
น้ำบ๊วยนะครับมีเนื้อบ๊วยด้วย
อ่าเป็นน้ำบวยเป็นน้ำบวยเข้มข้นแล้วก็เอาไปผสม
อืม
ไปขายไปขวดๆอร่อยมากเลยนี่ผมสั่งขึ้นมาแล้วนะอยู่ป่ะเนี่ยมีป่ะมีป่ะขอหน่อยขอหน่อยดิขอหน่อยดิมาขอให้พี่จิวก็ชิมหน่อยดินานนี่อันนี้คือบวยโซดาพี่จิวอันนี้บวยโค้กพี่เลือกอะไร
อ่านะครับ อืม อ่า เอาเอาเอาบ๊วยโซดาดีกว่าครับ
บวยโซดา
เอ๊ะอะไรนะบวยโค้ก
อ่า
นี่บวยกับโค้ก
บ๊วยบ๊วยโครก
บวยโครกไม่ได้บวยโครกนะ
บ๊วยโครกนะฮะ
นี่อร่อยมากอร่อยอร่อยผมว่าทานอยู่
อันนี้บ๊วยโซดานะครับก็
พี่พี่แหม่มทานยัง
เฮ้ยอร่อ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 ยครับอร่อยอร่อย
อร่อยไหม โอ้โหคนนี้
หอมหอมอันนี้อร่อยอันนี้อร่อยจริงๆนะครับและขอบคุณสถานที่นะครับ
อร่อยนะอร่อยไหมเออ ครับ
กินชุ่มคอชื่นใจนะครับก็เป็นบ๊วยนะครับพระนครคาซ่านะครับก็
ครับลองบวยไป search เอา
นะครับก็อันนี้เป็นที่สนับสนุนนะครับพูดแต่แต่สถานที่เขาสวยมาก
อืม มา
นะครับมีหลายมุมคนที่ชอบกาแฟ
อืม
คนที่ชอบอะไรที่มันเป็นเกี่ยวกับเรื่องเนี้ยเนี่ยเนี่ยเกี่ยวเรื่องตะวันออกกลางเนี่ยเกี่ยว
ตุรกี
ตุรกีเนี่ย
กาแฟตุรกีเขาดัง
โอ้ยสวยมากนะครับ
ครับคั่วจาก
บางคนก็มาถ่ายรูปกันมีชุดให้เปลี่ยนด้วยนะครับก็ลองมาถ่ายลองมา
ทราย ผม
หาที่ถ่ายมุมสวยๆนะครับเอาไปโพสต์กันสวยครับ
สวยโอเคงั้นเดี๋ยวพบกันคลิปหน้า
อ่าคลิปหน้าเรื่องพระเอก
ครับผม พระเอกสวัสดีครับ
AYOTHAYA Media International.